วันนี้มิพาเพื่อนๆนะคะ มาชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยว่ามีที่ดินโซนทางออกไปหนองคายไหมนะคะ หรือว่าเส้นมิตรภาพอุดรหนองคาย มุ้ยมีแปลงนี้มาแนะนำเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่บ้านดงยวดตำบลนาข่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นที่ดินอีกแปลงนะคะ ที่ไม่ได้ไกลจากในตัวเมืองอุดรเลยนะคะ การเดินทางนะคะ เราขับรถมาจากสี่แยกลังสีนานะคะ เป็นระยะทางประมาณแค่ สิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็จะถึงบริเวณบ้านดงยวดนะคะ แล้วเราก็เลี้ยวขวาเข้ามานะคะ จากถนนมิตรภาพนะคะ อีกระยะทางประมาณแค่ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ โดยระยะทางที่มาเนี่ยก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะ เป็นถนนคอนกรีตตลอดทั้งเส้นเลย เดี๋ยวมาชมที่ดินของเรากันนะคะ ขนาดของที่ดินแปลงนี้นะคะ เรียกได้ว่าไม่เล็กเลยนะคะ ขนาดเนื้อที่เกือบเกือบสามงานเลยนะคะ สองร้อยแปดสิบสาม ตารางวาค่ะ แล้วก็เป็นที่ดินที่มีรูปร่างนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ขนาดหน้ากว้างนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมตรนะคะ ลึกประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก เมตรค่ะ ไม่ว่าจะทำบ้านนะคะ ทำโกดัง ทำโรงงาน ทำหอพักนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ และในส่วนของระบบสาธารณูปโภคนะคะ เรียกได้ว่าครบเลยนะคะ แปลงนี้ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะคะ ภูมิภาคจะเป็นไฟฟ้าสามเฟสนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการทำโกดังทำโรงงานนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องไฟตก ส่วนน้ำประปานะคะ ก็เป็นประปาภูมิภาคนะคะ เข้าถึงเรียบร้อยแล้วอีกเช่นกัน และนอกจากนี้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ยังอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ แล้วก็สถานที่สำคัญนะคะ อีกหลายแห่งเลยไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานเหนือ โรงเรียนโฮลี่เมลี่นะคะ แล้วก็โรงเรียนนานาชาติอุดรนะคะ แล้วก็ยังใกล้ตลาดบ้านดงไร่นะคะ เรียกได้ว่าสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ครบครันนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ต้องการนัดเข้าชมที่ดินนะคะ หรือว่าขอพิกัดหมุดก็โทรนะคะ หรือว่าทักมาที่ทาง inbox page ได้เลยนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สอง สี่ เก้า ห้า ก็ได้ค่ะ ไว้รอรับสายอยู่นะคะ เดี๋ยววันหลังจะเอาที่ดินสวยๆมาให้ชมอีก วันนี้ไปแล้วค่ะ